สวัสดีครับพบกับตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับนี่คลิปนี้ก็มาทำคลิปสั้นๆครับมามาตอบคำถามครับผมว่าตัดแต่งขนุนแล้วนะครับ กิ่งใบที่จะตัดเนี่ยเล็กๆน้อยๆพันนี้ที่ผมตัดทำคลิปไปนะครับ ว่า ไว้โคนต้นได้ไหมนะครับ ผมก็เลยตอบเม้นเลยผมมาตอบขอมาตอบเป็นเม้นเป็นคลิปอธิบายด้วยเสียงด้วยภาพจะเห็นเข้าใจนะครับจะเข้าใจฝ่านะครับ คือถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับเป็นหน้าแล้ง เราตัดแต่งกิ่งอย่างเงี้ย ไว้โคนได้ไหมถ้าเราไม่รดน้ำมันเราไม่ดูแลใส่ปล่อยธรรมชาติดูแลอย่างเงี้ยไว้ได้ครับเอาไว้ได้ หน้าแล้งเอาไว้ได้เพื่อความชุ่มชื้นนะครับแต่หน้าหน้าฝนนะมาสุ่มไว้ไม่ดีนะครับไม่ดีหน้าฝนต้องทำโคนให้โปร่งครับเพื่อว่าไม่ให้มันเกิดเชื้อรา เพราะมันสุ่มๆมันมากแล้วบางทีมันจะเกิดเชื้อราเกิดโรคท็อปได้ครับผมมันมันเป็นมันเป็นไม่ใช่ไม่เป็นมันเป็นแต่ใบมันเองมันจะไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเอาตัวอื่นมาสุ่มๆโคนมันอะมันจะเป็นแต่หน้าแล้งถ้าเกิดว่าเรารดน้ำนานๆรดทีเรามาสุ่มสร้างความชื้นไว้อะทำได้ไหมได้ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราให้น้ำตลอดเนี้ยเรามีน้ำให้ตลอดเราไม่ต้องไม่ต้องสมควรไว้หรอกครับผมว่าถ้าเรามีน้ำใจถึงเรามีน้ำถึงนะเราก็ไม่ต้องไม่ต้องไว้แล้วก็ทำให้มันสะอาดไปดีฝ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราน้ำนานๆเราให้ทีอย่างเงี้ยความชื้นเราให้ทีเราเราตัดแต่งกิ่งเนี้ยเราก็ไว้ได้ครับกิ่งเล็กๆน้อยๆนะกิ่งใหญ่ๆเราก็สาออกไปเพื่อว่ามันจะ มันจะไม่มีปลวกไงถ้าเราเลี้ยงไอ้พวกกิ่งใหญ่ๆไว้มันก็จะมีปลวกอีกปัญหามันก็จะกินต้นขนุนเราอีกนะครับปัญหามันมีอีกก็หน้าแล้งไว้ได้หน้าฝนไม่สมควรไว้แล้วเกิดว่าน้ำถึงก็ไม่สมควรไว้ครับ แต่ถ้าเกิดกิ่งเล็กๆน้อยๆไว้ได้ถ้าเกิดใหญ่ก็ไม่สมควรไว้เพราะว่ามันจะเลี้ยงปลวกอีก ปัญหาก็คือปลวกกินต้นก็มีอีกนะครับนะครับก็มาแชร์กันครับ อันนี้เราให้น้ำเนี่ยเราก็เราก็ไม่สมควรทำให้มันรก เราต้องทำให้มันโปร่งนะมันโปร่งไป นะโอเคครับ เข้าใจตรงกันนะครับถ้าไม่เข้าใจก็เม้นมาถามอีกครับเพราะว่าเราทำคลิปแบบเรียวๆแบบสดๆถามกันไปตอบกันไป ปัญหามันมีครับเกิดเราไว้โคนต้นแต่ว่ามันก็ดีสะสมความชื้นอะไรเงี้ย มันก็ดีแต่ว่า ถ้าเราไม่มีน้ำเราก็ไว้ได้แต่เรามีน้ำเราก็ไม่ต้องไว้นะครับ พวกกิ่งไม้พวกนี้มัน ผมอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็เรียนรู้หลายๆเรื่องกับไอ้เรื่องปลูกกับ มันจะมีปลวกมีอะไรอีกแล้วก็มีโรคท็อปอีกนะ ก็ ลองลองลอง ลองปรับเปลี่ยนดูแล้วก็ลองลองอะไรเรียกว่าลองอะไร ลองดูครับว่ามันเป็นแบบไหนพื้นที่ของเรานะครับ บางทีผมไม่ได้เก่งอะไรหรอกผมก็ทำไปแล้วก็แชร์ไปประสบการณ์ บ้างครับ ครึ่งชีวิต ก็มาแชร์เป็นคำศัพท์เพื่อเป็นประโยชน์กับมือใหม่ แล้วพี่พี่ท่านท่านผู้ชมมือใหม่ถามผมมาผมก็ตอบแบบเรียวๆนะครับไว้ได้ไว้ไม่ได้พันนี้เราก็ถ้าหน้าแล้งเราก็ไว้ได้ถ้าหน้าฝนเราก็ไม่ต้องไว้แล้วเกิดเราน้ำถึงเราก็ไม่ต้องไว้อะไรประมาณเนี้ยเพราะมันจะมีพวกโรคท็อปแล้วก็พวกกิ่งไม้ใหญ่ๆมันก็มีปลวกมากินไงถ้าเกิดสะสมมันก็มีที่อยู่ของปลวกอีกปัญหามันก็มีอีกถ้าเกิดเรารักธรรมชาติแต่ว่าปลวกมันกินขึ้นมากินทำลายขนุนเราก็ได้อีกมันหลายอย่างครับผมโอเคนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับมีมีการให้รางวัลผมปลอบใจผมก็ให้ผมมันก็ได้ครับเพื่อเป็นเกิดเป็นสิ่งดีๆก็ให้ผมก็ได้นะผมก็อยากได้อยู่ <laughs> โอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย